ค่ะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของเซียนสี่ทิศนะคะ เพิ่นบอกว่าแนวทางของเพิ่นเขามาสามงวดซ้อนเป็นบนล้วนๆนะคะสำหรับงวดนี้หายมาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนสี่ทิศ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
อ่าแนวทางของเซียนสี่ทิศนี่เข้ามากี่งวดแล้วคะ
สามหมวดครับ
สามงวด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบนหรือเข้าล่าง
เข้าบนครับ
เข้าบนเข้าสามตัวหรือสองตัว
สองตัว
เข้าสองตัวบนเข้าตรงๆหรือเข้าตัวกลับคะ
เข้าตัวตรงๆครับ
สามงวดซ้อน เข้าบน สามงวดซ้อน มีคลิปเดียวม้วนเดียวจบหรือว่ามีโค้งสุดท้ายด้วยคะ
โค้งสุดท้ายครับ
อ๋อมีโค้งสุดท้ายด้วย อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับมีมีหกมีเก้าครับ
บนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
มีหก มีเก้า
คู่มันก็ สองกับห้าครับ
ตัวประกบใช่ไหมคะ
ครับครับ
ตัวประกบ มีมีสองกับห้า จับคู่เลยค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ไอ้ตัวเดิมแหละห้าเก้าชุดก่อนได้ห้าเก้า
ห้าเก้า
ครับ
แล้วอะไรต่ออีกคะ
ห้าเก้าเก้าห้านะ
ห้าเก้าเก้าห้า
ครับ
มีหางเดียวใช่ไหมคะ
เอหกสอง
หกสอง
หกห้า
หกห้า
ครับ แค่นั้นเลยครับ
อืม
ห้าเก้า เก้าห้า หกสอง หกห้า เน้นชุดไหนคะ
เน้นเก้าห้านะ
เน้นเก้าห้า
เน้น เก้าห้าห้าเก้านะ
ห้าเก้าเก้าห้า หกสองกับหกห้านี้เป็นตัวกันใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่า เดี๋ยวนนทิยาทวนก่อน แนวทางของเซียนสี่ทิศเข้ามาสามงวดซ้อน งวดนี้งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด บนเป็นบนอย่างเดียว มีหกมีเก้าตัวประกบมีสองมีห้าจับคู่ ห้าเก้าเก้าห้า เป็นตัวเน้น หกสองกับหกห้าเป็นตัวกัน นนทิยาลงถูกไหมคะ
ครับครับ
นะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะนนทิยาจะสรุปแนวทางของเซียนสี่ทิศนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเลขเพิ่นมาหน่อยแล้วเพิ่นก็เว้าหน่อยนะคะต่างคนต่างพูดน้อยๆนะคะ เพิ่นก็ใหายมาเขามาสามงวดซ้อนเขาบนนะคะ เป็นบนล้วนๆนะคะ ไม่มีล่างนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ใหายมาหน่อยๆคือกันนะคะ บนมีหกกับเก้าตัวประกบมีสองกับห้าจับคู่ห้าเก้าเก้าห้าเป็นตัวเน้นตัวกันก็คือหกสองกับหกห้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะนนทิยากะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของเซียนสี่ทิศนะคะ